สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้แล้วก็แนว Open World เอาชีวิตรอดนะครับ วันนี้พามาลองเล่นเกมมือถือเปิดใหม่นะครับ อันนี้เปิดให้ทดลองเล่นในช่วงทดสอบนะครับ กับเกม Legends of Wukong นะครับ Demon Arena หรือว่าตำนานของซุนหงอคงนะครับ แล้วก็เป็นการต่อสู้ของเหล่าปีศาจนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเกมแนว RPG นะครับ จัดทีมตัวละครเนาะเป็น Turn Based นะครับ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกของพระถังซัมจั๋งและคณะนะครับ <laughs> ไม่ใช่คณะตลกนะอ่าเป็นคณะของพระถังซัมจั๋งนะครับ ที่มีซุนหงอคงตือโป๊ยก่ายแล้วก็โซเจงนะครับ ต้องผจญกับเหล่าปีศาจมากมายนะครับแล้วดูปีศาจแต่ละตัว <laughs> งามแต่นี่ปีศาจจิ้งจอกใช่ไหมโอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปจีบเอ้ยไปปราบเหล่าปีศาจกันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูตัวเกมคร่าวๆก่อนเลยนะ ขอดู อ่าเกี่ยวกับ อธิบายของเกมนะครับอ่าประกาศอันนี้ก็คือเขาเปิดให้ทดสอบ ตั้งแต่วันที่ แปด เดือนมีนานะครับ สิบโมงนะ ในตัวเกมนะครับจะมีภาษาไทยเป็นคำอธิบายนะครับ มีโบนัสการเปิดเซิร์ฟด้วย ก็จะเป็นพวกของรายวันนะครับ เจ็ด วัน แล้วก็รับสิทธิ์อัญเชิญ คูณ สิบ ทุกวันนะครับ หลังจากที่อัพเลเวลถึง ยี่สิบห้า จะรับห่วงพันหยกคูณ สิบ ทุกวันนะครับ จับสลากขุนพลเทพไม่หยุดหย่อน โอ้โห เป้าหมายแรกคือเลเวล ยี่สิบห้า กันก่อนเลยนะครับ แล้วก็โอ้มีการคืนกำไรเติมเงินสะสมด้วยนะครับ อืม แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ไปลุยกันเลยดีกว่า ไปดู ปีศาจ
Legend has it that there is a blessed land named Fangchun Mountain in Aparagodaniya. The revered immortal Master Bodhi lives there.
อ่ะ เกี่ยวกับ คำ อธิบายนะครับ เป็นภาษาไทยอย่างที่บอกไปนะครับแต่ว่าเสียง
Whoever is enlightened by this unfathomable immortal
พากย์เนี่ย ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะ ครับ ไม่รู้ว่าจะมีภาษาไทยเข้ามา
will be able to glimpse the secrets of the universe and thus gain immortality.
หรือเปล่านะ
Although Master Bodhi has a number of disciples,
อ่าอันนี้ก็จะเป็นประวัติเรื่องราวนะครับ เราก็สามารถข้ามได้เลยเนาะ
Today, you'll officially become a disciple
โอ้โหพูดถึงภาพสวยน่ารักใช้ได้นะตัวละคร
of Fangchun Mountain. <laughs> How are you feeling?
ดีไซน์มาเจ๋งมาก แล้วก็ ส่วนมากเนี่ย ภาพสไตล์เนี้ย แล้วก็ดีไซน์ตัวละครประมาณนี้จะออกเป็นไม่มังกรหยกก็ จะเป็นสามก๊กซะเยอะนะ นานๆเนี่ยเพิ่งจะเคยเจอมาเป็นพระถังซัมจั๋งเนี่ยนะครับ เออ ก็ถือว่าเป็นอีกเกมที่น่าเล่นนะ ดูจากภาพคร่าวๆนะ เพลงเพลิงเพราะนะครับ อันนี้คือตัวเราคุยกับศิษย์พี่เยี่ยน
You grew up on this mountain. And do you know why, Master? Yes. <laughs> Master said
ศิษย์พี่ก็จะถามถึง นั่นนู่นนี่กับเรานะครับ
you'd need to answer a qu- No need to rush.
เราถ้าเราถามศิษย์พี่ได้เราก็ถามคำเดียวว่าใครอยากเป็นเศรษฐี โอเคไม่เกี่ยว ถ้าสักวันหนึ่งสามโลกวุ่นวายปีศาจอาละวาดเราจะทำอย่างไรนะครับ ก็ถ้าอยากปราบปีศาจร้ายพิทักษ์วิถีแห่งสวรรค์ก็จะได้ตรานี้มา มันน่าจะเป็นสายอาชีพนะครับ แล้วก็ผู้บำเพ็ญควรปกป้องความสงบของแผ่นดินก็จะเป็นอันนี้นะครับ แล้วนี้เหมือนเป็นปีศาจเลยเนี่ย ยึดมั่นในหนทางที่ถูกต้องไม่ละอายแก่ใจ แล้วก็จิตใจฮึกเหิมทำให้มีเรื่องคุณธรรม อืม เป็นอะไรดี ยึดมั่นในหนทางที่ถูกต้องไม่ละอายแก่ใจ
With a clear conscience,
โอ้โห ได้เป็นสาย
I don't mind being a demon.
นรก <laughs> ลงนรก อ่ะ เดี๋ยวผมดูตราตรงนี้ให้นะ ครับ เมื่อกี้คือคำถามแล้วก็
I'll slay the demons and protect this world.
เลือกเป็นตรานะครับ เป็นสายอาชีพเนาะ เลือกได้สี่อันนะครับ อันแรกคือเซียนนะครับ ปราบปีศาจเพื่อผดุงความยุติธรรมนะครับ เป็นขุนพลเทพพันธนาการจักรพรรดิสวรรค์เทพเอ้อหลางนะครับ อ่า ต่อมานะครับคือศักดิ์สิทธิ์
A righteous trainer shall protect the mortals.
นะครับ ผู้บำเพ็ญควรปกป้องสงบสุขของแผ่นดินนะครับ เป็นขุนพลเทพพันธนาการกวนอิมหรือว่าซุนหงอคงนะครับ แล้วก็มารนะครับ
With a clear conscience,
เป็นปีศาจหรือ
I don't mind being a demon.
ไม่แค่ทำสิ่งที่ไม่ผิดต่อความรู้สึกเป็นพอ อินดี้มากนะครับ สายนี้ขุนพลเทพพันธนาการฮูหยินกระดูกขาวแล้วก็เหยียนจวินนะครับ และอันสุดท้ายนี่ ปีศาจนะครับ
If one is doing the right thing, what does it matter whether she is a god or a demon?
ถ้าทำเรื่อง ที่มีคุณธรรมเป็นเทพ หรือปีศาจแล้วยังไงนะครับ ก็จะได้เป็นอินทรีปีกทองกับปีศาจกระทิงนะครับ ตกลงเรา ต้องไปเป็นนรกจริงๆเหรอเนี่ยนิสัยแบบเราต้อง
With a clear conscience, I don't mind being a demon.
ไปนรกเหรอ อ่ะ ไม่เป็นไร จัดไป
Wake up, brother. It's already noon.
สิทธิ์พี่เยี่ยนมาปลุกอีกแล้วนะครับ
<sighs>
นี่งานดีไซน์ตัวละครออกมาในหน้าแมป ก็
Stay true to my heart
หรือว่าฉากต่อสู้เนี่ยก็น่า จะออกประมาณนี้นะ
and be a hero.
ก็ดูดีนะครับ
What did you dream about?
Oh.
Yeah, I...
Huh?
And now you're still the cutest throughout the three realms.
น่ะสิทธิ์พี่เยี่ยนบอกว่าเราน่ารักเป็นอันดับหนึ่งในใต้ล่าในสามโลกเลยเหรอ
Oh, sister, stop te-
<laughs> If you re-
Um, no.
I'm just kidding.
Oh, if so, why did you...
โอเคมา สิทธิ์พี่มีอะไรจะสอน
I'd like to go with you, sister.
สั่ง
Well, Master's...
Oh, did someone write on my...
Brother, I'm seeing the word...
<sighs>
All right, all right.
Yeah, you're right.
The cord attached...
Oh.
ไปเริ่มต้นการผจญภัยตามศิษย์พี่ไปก่อนแปลงเป็นนกไปแล้ว
Sister is a swallow, and she retained a lot of her habits from when she was a bird.
อ๋อร่าง เดิมของศิษย์พี่เยี่ยนเป็น นกนางแอ่นนะครับ
Well, forget it. Then I'm leaving, to the Thousand Realms.
แล้วเราจะไปยังไงฮะ
Oh,
เดินทะลุวา ร์ปเหรอ
looks like where's the person Master?
เสี่ยวอวีเป็น นกนะครับมาคุยกับเรา
Oh, I almost forgot. I need to... Master said that Fuxi the Supreme was worried that...
อ่ะตรงเนื้อเรื่องตรงนี้เดี๋ยวเราข้ามๆไปบ้างแล้วกัน กดรับห่วงพันหยกนะครับ นี่เริ่มมานี่อัญเชิญได้หนึ่งครั้งก่อนเลยนะครับ การอัญเชิญนี่ก็จะใช้ห่วงพันหยกเนาะ แล้วก็จากคำอธิบายที่เขาเขียนไว้ตอนต้นนะครับ เมื่อกี้ที่เขาบอกว่าเก็บเลเวลจนถึง ยี่สิบห้า ขึ้นไปใช่ไหม ยี่สิบห้าหรือสามสิบห้าไม่รู้อะ เออ ก็จะได้วันละสิบห่วงนะครับ ก็จะอัญเชิญได้เรื่อยๆเนาะในช่วงทดสอบนะครับ กดสะเก็ดดาวให้สว่างได้มาแล้ว
Finally, someone has come.
ขุนพลม่วงเสี่ยวคงคง นะครับ
I've waited for so long.
So, you...
Ha! You must be Master.
And you are?
I'm Kung Kung.
คง คง
My idol is so.
อ๋อเป็น
I traveled around to learn spells and martial arts,
เป็นเด็ก น้อยที่มีไอดอ ลเป็นซุนหงอคง
Now on.
but
นะครับ โอเค
I can't.
ได้เสี่ยวคงคงมาแล้วเอาเล่นกับเจ๊เขาเลย
You're back, brother.
S- Sister.
อ่ะเราข้ามในเรื่องไป นี่คือท่านอาจารย์เราใช่ไหมเนี่ย จะเอาเจ้าที่
Splendid! This Fangchun Mountain is...
อ่ะถือว่าเบื้องต้นนะ ภาพโอ
Why do we need a guide if we want to...
เคนะครับสวยงาม แล้วก็คำอธิบายก็โอเค
That's because the
ชัดเจนดีนะครับ เสียงเพลงเพราะ เพลินๆ ทีนี้มาดูระบบการต่อสู้ซะหน่อย ว่าจะออก skill ฟิงฟังฟิงฟังหรือเปล่า หรือว่าจะแบบป๊อแปะ โอ้ ตรงนี้เป็น tutorial การต่อสู้ของซุนหงอคงกับปีศาจกระทิงนะครับ
Brother, I'm escorting my master to the west, but trapped in the flaming mountain.
เป็นช่วงที่ซุนหงอคงมาขอยืม
Please, lend me your palm leaf fan.
พัดวิเศษจากปีศาจกระทิงนะครับ เพื่อจะดับไฟที่ภูเขากระทิงเนาะ
You bully! I must borrow your fan, one way or another.
อ่าสู้กันแล้ว โอ้โห โอ้โห skill อลังการมากซุนหงอคง ควงกระบองครับ
Monkey! Monkey! You're flying too fast!
Stop your non-
We're coming to help you, brother.
โอ้ โหโซเจ๋งก็อย่างเท่
Ha! You really believe in
โอ้ โหไฮเอ๋อแล้วก็
I'm not here to help your father.
องค์หญิงพัดเหล็กนะครับ มาเสริมทางฝั่งปีศาจกระทิง กลายเป็นการต่อสู้สามต่อสี่แล้ว
I'll lead the taste my rage!
โอ้โห นี่ นี่ skill ulti ตัดเป็นฉากการ์ตูนน่ะ โอ้โห นี่สินะ ชีวิตต้องเดินตามถังซัมจั๋ง
Don't you dare pick up even the gods fear my fan.
ดูไว้กาย skill อย่างเท่เลย โอ้โห ดู skill ขององค์หญิงพัดเหล็กครับ สุดยอด ตัดมาเป็นการ์ตูนแบบอย่างสวย
Ha! Taste die!
เอาเจอ skill ซุนหงอคงบ้างแยกร่างแล้วฟาด โอ้โห มาเป็นการ์ตูนแบบเจ๋งอะ่ะ
You filth! If you anger me,
เฮ้ยถือว่าทำออกมาเบื้องต้นเจ๋งเลยแหละ
we'll rip you apart!
นะครับ นี่ดู skill ขวานไฟระเบิดของปีศาจกระทิง
Where do you think you're running? The quicksand river will drown you!
มาโซเจ๋งโชว์หน่อย ดิ เสือจิงเหมือนจะไม่มี อะไรเลย
Taste my samadhi, my five element card shall
หงไห่ เอ๋อ โอ้โหไอ้เจ้าหัวจุก เจ้าไข่นี่นะ
Amitabha, you're wounded, my disciples.
อามิตพุทธ ลูกศิษย์บาดเจ็บกันหมดอาจารย์จะช่วยพวกเจ้าอีกแรง
I'm here to help you. The Buddha's teaching shall bring salvation to all.
พระถังมาแล้วโอ้โหพระถังภาคนี้ก็ออกลงสู้กับเขาด้วยนะครับ ฮิวครับ ฮิวเต็ม ฝั่งนู้นมีปีศาจอ๋ออินทรีปีก ทอง
Brother Bull, you're wounded.
เข้ามาช่วยเจ้า กระทิงอีกหนึ่ง
Let me, once I get rid of that mupp.
คนนะครับ
Ha! Master, you've irritated me, and I'll show you no mercy!
โดนมาถังโดนเข้าไปเกือบตายฮะ เรียบร้อยฮะพระถังเดี้ยงไปแล้ว
I'm afraid I won't make it. Wukong.
เหมือนจะเกิดความผิดพลาดนะทำให้อินทรีปีกทอง
Roar the feral wind! Tear everything! I will...
สามารถทำลาย พระถังได้นะครับ
You demon! Stop it!
Hey, don't scare me.
เป็นภาพที่เหมือนเราเห็นแค่คนเดียวนะเสี่ยวคงคงไม่เห็นนะครับ ทีนี้ก็มาที่
This is the South.
ตรงนี้น่าจะเป็นประตูสวรรค์นะครับ ต้องไปหาเง็กเซียนใช่ไหม
Are you here to attend the Dharma function of the Three Realms?
เจอ กับเทพท่องกลางวันนะครับ
Where's your invitation?
ถ้ากลางคืนเขาก็จะไม่ท่อง โอเค เทพสายฟ้า
Lord Daylight Wanderer! Lord Dark Night Wanderer!
โอ้โหภาคนี้แบบ
What's going on?
รวมเจ้าแม่
By the order of His Majesty, the Dharma function of the Oh.
สายฟ้าก็มี รวมเหล่าเทพและเหล่าปีศาจมาเยอะมากเลยเนี่ยใครที่ สนใจนี่ก็มาเล่นได้นะโอ้ สู้แล้ว
One slash to cut the throat.
<laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้เขาซุนหงอคงก็ซัดกันเป็นหมื่นๆแล้วซัด ทีละสิบ
Take my cudgel.
สิบเจ็ดเนี่ยนะ
Lightning.
Bright light!
กว่าเราจะเก่งคงอีกนาน
Keep screaming.
โอ้เรายังอุตส่าห์มี cutscene skill ด้วยนะ เหลือเชื่อจริงๆ เป็นไงล่ะเจอดาบคู่
Stop fighting!
ผ่านด่านเจ้าสามตัวนี้ไปแล้ว ต่อไปต้องเจอกับราชาเจดีย์ เทพเอ้อหลางแล้วก็
You're here, sister. Thank...
I'm fine.
ศิษย์พี่เอี้ยนนะครับ
Aha, well, this...
I see.
Are they here for you? In that case, please...
Wait, Lord Erlang and Pagoda-Bearing Lord. I've, I saw the golden-winged roc.
That demon wreaked havoc still.
Lord Erlang and Pagoda-bearing Lord.
เหมือนจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะเทพเอ้อหลางปกติก็คุยไม่รู้เรื่องอยู่แล้วนะไอ้เจ้าสามตาเนี่ย สมมติต้องตีนะฮะ เจอฉางเอ๋อด้วยที่ที่ได้ฉางเอ๋อ
Vanish, demons!
อืมเจอพลังเจดีโอ้โหดูอันตี skill ซะก่อน เจดีเจ็ดชั้นไอ้ที่ขัง นางพญางูขาวใช่ไหม
Take my cudgel. Ha!
Hey!
โอ้สิพี่เราฮิวได้
Supremacy!
แม้จะเบาวิวกันเถอะ โอ้โหโดนท่าไม้ตายตาที่สามของเทพเอ้อหลาง เกือบ ตาย
Soul Ripper.
เอ้ยเอาคืนด้วยอันติดาบคู่
Divine Mace.
Doppelganger!
Army Crusher.
The rain of flowers will heal all wounds.
หืม หลังจากที่ต่อสู้กันแบบสูสีสุดๆนะครับยังไม่มีใครแพ้ชนะก็ตัดฉากมา ว่าเหมือนจะเจรจากันรู้เรื่องนะครับ มันเป็นแค่การหยั่งเชิง
You're quite good. I've heard.
โอเคเธอเพื่อเออหลางให้เราผ่านทางไปแล้วทีนี้มาเจอกับอินทรีปีกทองนะครับ โอ้ยนี่มันเป็นเผ่าปีศาจนี่นะเพราะมันขึ้นมาอยู่บนสวรรค์นะ อินทรีปีกทองมา ตัวแสบที่จัดการหงอคงไว้เมื่อกี้
Ha! You imbecile maggots!
โอ้โห มันบอกว่าเราเป็นมดปลวก
You really want to embarrass me? Be gone with the— You've irritated me, and I'll show you no mercy!
โอ้โหโดนฆ่าไม่ตายอีกแล้ว
Flying swallow.
Keep screaming.
อืม ดาบคู่ เป็นยังไงล่ะเรียบร้อย
I've never seen such terrifying power before.
อินทรีปีกทองถึงกับพ่ายนะครับเขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นพลังแบบนี้มาก่อน น่าจะเป็นพลังของเราที่เป็นพลังโกลาหล
Avalokiteshvara and Your Majesty.
โอ
Don't worry.
้ พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับแล้วก็จักรวะจักรพรรดิสวรรค์
Sister, what just...
You... Hmm.
ได้เข้ามาพูดคุยเนาะ
This...
What are you talking about? Oh,
น่าจะพูดคุยกับเรานี่แหละ อ่ะเราข้ามในเรื่องไปแล้ว
Avalokiteshvara.
โอ้ฉากยิ่งใหญ่อลังการเหลือเกิน
Oh, this is Lingxiao Palace.
ตำหนักเมฆมโหฬารเอาละได้ตั้งชื่อตัวละครสักที เออเมื่อกี้เขามีเทพอะไรกันเยอะแยะนะเสี่ยวคงคงเหรอ แล้วเราตั้งชื่ออะไรดีอะเทพเฉาก๊วยเต้าหวย โอเค กดอันไหนตกลงเนี่ย ยังไม่ใช่เอาต้องอันแรกเนาะ จะตั้งได้หรือเปล่าภาษาไทย ปึ๊บ ได้แค่นี้นะครับ ได้เป็นเฉาก๊วยเฉยๆ ไม่ได้เต้าหวย ไปยืนยัน
I hereby appoint
โอ้เราได้รับ
a competent and resourceful disciple of
แต่งตั้งนะครับ
Master Bodhi deliberately.
อ๋อ อีกคนคือเทพไทไป ผมถือว่าตัวละคร รายละเอียดมาค่อนข้างเยอะนะ
Brother.
ใคร ที่มีความรู้เกี่ยว
How about leveling up Kong Kong now?
กับพวกเทพ จีนเนี้ย ก็น่าจะสนุกได้มากกว่าเรา
Tap here to upgrade heroes. Upgrading five levels at once is much easier.
อ่ะตรงนี้เป็น เรื่องของการอัพ เลเวลนะครับ ใช้น้ำยาในการอัพเนาะ ก็เลเวลของตัวละครเนี่ยจะไม่พ้น เอ้ย เลเวลของตัวขุนพลเราเนี่ยจะไม่ พ้นเลเวลตัวเรานะ
Ah, my
ครับ
Now that Kung Kung has...
ก็เหมือนเกมแนว turn-based ทั่วไปปกติเนาะ
Yeah.
Let's continue our adventure.
อ่า แล้วก็ตรงนี้
This is...
Up ahead is the moon.
คือ
I've heard about the magnificent...
การเริ่มผจญ ภัยแล้วนะครับ
Don't get too carried. Great. I love that.
When the plot is completed, corresponding adventure areas will be available in the
รอบที่หนึ่งวัง กว่างหัน วังกว่างหัน เทงกืนจันนะครับ ด่านที่หนึ่งขีดหนึ่ง ไป นี่คือศัตรูที่เราต้องสู้ทั้งหมดนะครับ ก็คือในด่านเนี่ยมันจะมีบอกหมดแล้วนะครับ ว่ามีอะไรตรงไหนยังไงบ้างนะครับ เริ่มมาก็จะมีหีบตรงด่านที่สองเนาะ ด่านแรกต้องสู้กับกระเรียนเซียนแก่ๆเนี่ยก่อน สามตัว
Soul Slice.
สปีดต่อสู้จะเพิ่มเป็นสามได้ตอนเลเวลยี่สิบนะครับ สามเท่า แต่ว่าตอนนี้ได้แค่สองเท่าก่อนช่วงแรกนะครับ
Lion Slayer.
Keep screaming.
It's my turn.
เรียบร้อยตัดสินแพ้ชนะกันแล้ว ได้ขวดน้ำยามาอีกห้านะครับ การต่อไปเป็นเจอกับเซียนถือพินนะครับ เราสามารถจัดขบวนรบได้ด้วยนะ คือวางแผนนะครับ แล้วก็ ชาร์ตอันดับนี้จะเป็น ข้อมูลผู้เล่น นะ ว่าใครอยู่อันดับหนึ่ง ตอนนี้อันดับหนึ่งไปถึงบทที่ห้าขีดสามแล้วจำนวนดาว สองร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ ของเรานี่เพิ่งหนึ่งขีดหนึ่งเนาะ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่ หน้ารวมตรงนี้ก่อน ทดลองเนื้อเรื่องคนที่ฟ้าลิขิตสำเร็จรับของรางวัล ตรงนี้ก็จะเป็น กดรับของรางวัลได้นะครับ จัดขบวนรบนิดนึง มีแค่นี้ เอาเอายืนแบบนี้ไปก่อนก็ได้ แล้วก็ อยากจะอัพเลเวลก็คือ ตัวเราไม่ต้องอัพใช่ไหมอ่า ตัวเราไม่ต้องกดอัพนะครับ มัน อัพเองอยู่แล้วเนาะ เพิ่มให้สิทธิ์พี่เยี่ยนซะหน่อย นี่อัพเป็น สี่ทับสี่ โอ้ตรงนี้มีเมื่อเลเวลเก้าปลดล็อกนะครับ ก็จะต้องพยายามปลดล็อกพวกฟังก์ชันอื่นๆก่อนในช่วงแรกนะ ไปเอาชนะเซียนถือพินกันก่อน
Cherry blossoms have withered away,
เมื่อ เราผ่าน chapter หนึ่งมาได้ นะครับก็จะมาถึงหน้า
and then apricots blossom.
login รับรางวัลนะครับอันนี้ก็จะเป็น
Cuckoos are singing again,
พวก ของ login เจ็ดวันนะครับ
and swallows are coming back.
โดยเกมนี้เขาจะแบ่งเป็นแบบ login ครบ สามสิบ วันแล้วแจกของเลย แต่ว่าจริงๆแล้วคือของมันจะซ้ำกันนั่นแหละนะครับ ในอาทิตย์หนึ่งก็เรียงตามกันไปแบบนี้เนาะ วันแรกก็จะได้เหล้านะ
Cherry blossoms have withered away,
ครับ วันที่สองได้ทอง
and then apricots blossom.
เงิน แล้วก็หีบทองนะครับ วันที่สี่ได้หินกัน
Cuckoos are singing again,
ขั้นสูงวันที่ห้า
and swallows are coming back.
ห่วงพัน หยกนะครับ แล้วก็โสมจะเป็นวันที่ วันที่เจ็ดเออ อันนี้วันที่หกเนาะ โอเค เอาชนะเซียนถือพินได้สำเร็จแล้วนะครับ
Winning is winning.
แล้วก็ตัว ละครอัพถึงเลเวลห้า
There's nothing unfair.
พัฒนาผ่านด่านอะไรพวกนี้ ตามเงื่อนไขที่เขาบอกนะครับ ก็จะได้รับทองแล้วก็เหรียญเงินเนาะ
Winning is winning. There's nothing unfair.
อันนี้จะเป็นของขวัญ ก็กดรับได้ ตำลึงแล้วก็เหรียญเงินนะครับ
I'm Kung Kung, not Sun Wukong.
อ่า ตรงนี้คือกิจกรรมเจ็ดวันนะครับ จะเป็นกิจกรรมที่จะให้เราเล่นในช่วงเหมือนกับช่วงเริ่มต้นนะครับ ยังเป็น rookie เจ็ดวันอะไรแบบนี้เนาะ
Winning is winning.
ในเกมอื่นๆน่าจะ ใคร
There's nothing unfair.
ที่เคยเล่นเกมแนวนี้ก็น่าจะเห็นมาบ้างเนาะ ก็ถ้าเราทำตามเงื่อนไขได้ครบเกือบหมดนะครับก็จะได้รับตัวฟรีอะไรแบบเนี้ย
Got injured again? Don't worry,
เดา ว่า
I won't hurt you.
น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ แต่ตรงนี้ยังไม่มีบอกนะ
I won't call you brother
อ่าสามารถซื้อแย่งซื้อครึ่งราคาตัวนี้ได้ด้วยนะครับ
or sister.
ดาวถือเว่ยตกผ่านผ้าคลุมโกเฉิน มงกุฎดาวเหนือรองเท้าเหยากวง
Winning is winning. There's nothing unfair.
ใช้ราคาแค่สองร้อยตำลึงเอง อันนี้คือเปิดวันแรกเนาะ รางวัลเติมเงินครั้งแรกอ่ะ สามารถเติม
Master always tells us that the disciples in Fangchun Mountain should care for the world
เงินได้ด้วยล่ะ นะครับ รับฟรีเมื่อเติม เงินจำนวนใด
and protect the common people.
ก็ได้ค้อนศึกเจินอู่นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นยาเซียนแท้ ใช้พัฒนาขุนพลนะครับ เป็นยาของไท่ซ่างเหล่าจินใช่ไหมอ่า แล้วก็มีตำลึง อยู่
Winning is winning.
สองร้อยแปดสิบ แปดนะครับป้ายหยกเจ้าสำนัก
There's nothing unfair. I'm Kung Kung, not Sun Wukong.
ค้อนศึกเจินอู่ น่าจะแรงอยู่นะเนี่ย อาวุธระดับ มาดูเกี่ยวกับตัวละครในเกมคร่าวๆนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นแบบระดับสีแดงเลยนะ น่าจะแบบโหดสุด ยู อาร์ <laughs> มีใครบ้าง เยียนจวิน ฮูหยินกระดูกขาว ซุนหงอคง เจ้าแม่กวนอิมนะครับ แล้วก็ปีศาจกระทิงอินทรีปีกทอง แล้วก็เทพเออหลางกับจักรพรรดิสวรรค์นะครับ ที่เหลือนี่จะเป็นรองลงไปจะเป็นสีเหลืองเนาะ แล้วก็ สีม่วงนะครับ ตัวละคร ขอบสีม่วงสีฟ้า ต่ำสุดน่าจะเป็นสีฟ้าหรือเปล่า อ่า ถ้าสีฟ้าเป็นระดับ R ทั่วไปนะ สีม่วงก็เป็น เอส อาร์ สีเหลืองก็เป็น เอส เอส อาร์ นะครับ แล้วก็สีแดงจะแทนด้วย ยู อาร์ นั่นแหละนะครับ แล้วก็มีระบบบอลด้วยเกมนี้ อย่างซุนหงอคงเนี่ย ก็เปิดใช้คอมโบลิงก์กับตือโป๊ยก่ายได้นะครับ เป็นบอลคู่กันเนาะ โอเค เจ้าแม่กวนอิมนี่ต้องไปคู่กับพระถังซัมจั๋งนะครับ เป็นตัวรองเป็นพระถังซัมจั๋ง อันนี้ไอเทมที่เขาแจกมา แพ็คหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ยกเซียน ใช้อ่ะ การ์ดเปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วก็มีห่วงพันหยก ยาเยอเห็ดหลินจือ นะ แล้วก็
I'm Kung.
อันนี้คือในกระเป๋ามีอยู่แล้ว ร้านค้าก็จะมีห่วงพันหยกขายอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ อ่ะ
Got injured again?
พูดถึง กิจกรรมเจ็ดวันนะครับ
Don't worry,
ก็จะมีโค้ด
I won't hurt you.
ไอ้นี้ด้วยนะ อ่า โค้ดเริ่มต้นนะครับ ในส่วนของสวัสดิการตรงนี้ เออ นี่นะ ฝึกเสียอิสระมอบ สิบ ครั้งทุกวันนะครับ คือเราต้องเลเวล ยี่สิบห้า ก่อนนะ อย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็เอาโค้ดตรงเนี้ยไปเติมที่ก๊อปโค้ดนี้ไปนะครับ ไปเติมที่รูปตัวละครของเรา แล้วก็กดเติมรหัสแพ็คตรงนี้นะครับ นะ แล้วก็ตอนนี้เรามีรหัสแพ็คอยู่จาก
I'm just a nominal disciple in Fangchun Mountain, not a regular one.
เริ่มต้น เนี่ย มีอยู่ สองรหัสด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมลอง ดูนะ โอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรีวิวคร่าวๆของเกม Legends of Wukong Demon Arena นะครับ ในช่วงเปิดทดสอบให้ลองเล่นนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนคร่าวๆแล้วกัน แล้วเดี๋ยวยังไง ผมจะมาไลฟ์อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่านี่จะต้องเก็บเลเวลอีกจนถึงพักหนึ่งเลยอะถึงจะปลดล็อกในเรื่องของโค้ดของเกมนะครับ แล้วก็จะมาสุ่มกาชากัน เดี๋ยวมาเจอกันในไลฟ์พรุ่งนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเจอกันก็อย่าลืมกด Subscribe ใน channel ไว้นะ แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับผม วันนี้ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ ตีปีศาจดอกซิ่งก่อน ดอกหมวกด้วยตัวนี้ ไปแล้วจ้า
Glowing moon.